กันปุณกันเปิดตัวเป็นนายแบบทั้งหล่อทั้งเท่ก่อนบินเรียนต่ออเมริกา กันปุณกันพลิกบทบาทสู่การเดินทางใหม่ ลูกชายคนเล็กนุสบาแจ้งเกิดในฐานะนายแบบก่อนบินเรียนต่อที่อเมริกา เป็นอีกหนึ่งหนุ่มของทายาทคนบันเทิงที่น่าจับตามองมากๆในชั่วโมงนี้สำหรับกันปุณกันลูกชายคนเล็กของคุณแม่นุสบาปุณกันและคุณพ่อบี พุทธิพงษ์ปุณกันเติบโตขึ้นอย่างน่าภูมิใจปัจจุบันอายุ 18 ปีแล้วเรียกว่า เป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วจริงๆ และกำลังเตรียมตัวบินไปเรียนต่อในสหรัฐอเมริกาตามรอยพี่ชายหมอปุณที่ปัจจุบันกำลังทำงานวิจัยอยู่ที่อเมริกาเช่นกัน และก่อนจะบินไปอยู่ที่อเมริกานานหลายปีกันปุณกันสร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวในฐานะนายแบบครั้งแรกในชีวิตบอกเลยว่า เท่มากมีเสน่ห์เฉพาะตัวจนหลายคนหลงรักแบบไม่รู้ตัว นี่คือก้าวสำคัญในชีวิตที่เชื่อว่าครอบครัวภูมิใจสุดๆ เพราะไม่เพียงใหญ่โตในด้านความหล่อ แต่หนุ่มกันยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเดินตามฝันในแนวทางของตัวเองอีกด้วย